เปิดระบบหลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปภาพเปิดระบบมันเป็นปีแล้ว <laughs> มื้อนี้ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ แสดงอยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็เปิดระบบ mix เรียบร้อยครับ พร้อมสิไปด้านหลังแล้วนะครับ นี่ตัว mix ตัวนี้ก็เป็นตัว mix ตัวใหม่นะครับ เอามาใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะครับ เป็น Yamaha Riva PM3 นะครับ นี่ก็จะมาพร้อม ตัว DSP สิมืดๆแน่นะครับ จังไปย้อนเบิ่งอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวพาไปเปิดระบบ กัน พวกตู้มอนิเตอร์ก็ต่อเรียบร้อยทุกอย่างครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับโอ้บ่ได้ไลฟ์สดใน YouTube นานเลยครับ เออ มื้อนี้เป็นงานพระราชทานเพลิงนะครับ พระราชทานเพลิง
เอาเสื้อให้คือบ่ใส่
ตัวนี้ iPad ตัวนี้ ดีๆครับตัวของ Rivard มันโชว์หน้าพวก plug-in หยังต่างๆ แต่ว่าตัว CL5 ที่ใส่มามันจะบ่โชว์พวกหมู่นี้นะครับ เราสิไปตรงระบบด้านหลังกันนะครับ ตอนนี้เครื่องปั่นก็ run มาให้เรียบร้อยนะครับ ทีมงาน run มาให้แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเปิดพวกระบบ stage box ต่างๆนะครับ ให้มันเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวจะพาไปเปิด Power Amp อากาศ เย็นกำลังดีครับอยู่นี่นะครับ มื้อนี้เพชรบูรณ์มื้ออื่นก็บ่ไกลครับมื้ออื่นอยู่เพชรบูรณ์คือกันนะครับ แต่ว่ามื้ออื่นอยู่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ บ่กี่กิโลครับ นี่ระบบเสียงตัวลำโพงเราใส่เป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้ดอกลำโพงเราก็มีปัญหาอยู่ ดอกที่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเว้ากัน เดี๋ยวเราไปเปิดระบบ stage box ข้างบนก่อน ผมพลังเราก็อยู่ตรงนี้คือเก่าครับ ใต้เวที บ่แม่นใต้เวทีใต้นักดนตรี ตัวโหลดมันก็ run เรียบร้อยแล้วนะครับ โหลด อันนี้ก็เป็นไฟ input นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น็อตบ่พี่พันนาด้วยนะครับ ปึ๊บ ต่าง เชื่อมแล้ว อันนี้สัญญาณจากมิกนะครับ เส้น 1 เส้น 2 มาปกตินะครับ อันนี้เราจะมารันที่ stage box ตัวใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นตัว D2 ตัวใหม่ซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่า ตัว D ธรรมดา อันนี้ปึ๊บ iPad เป็น สวัสดีครับ สวัสดีพงศกรบุญโลกนะครับ stage box ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเชื่อมแล้ว เชื่อมทั้ง 2 ตัวแล้วครับ อุปกรณ์เราที่เป็นดานเต้ตอนนี้มี 3 อุปกรณ์นะครับ อันใดที่เป็นดานเต้กันเรามาเสียบนี่ได้เลยครับ เสียบใส่ hub switch ได้เลย เนี่ย อันนี้ตัว D2 จะเป็นหน้าดิจิตอลจังซี่เลยนะครับ นี่ปึ๊บ สัญญาณ output โชว์ output ที่ 13 14 15 16 นี่ว่าจะเป็นอันนี้ โอเค โอ๊ต ปึ๊บ ต่างๆมากดมึงค่าต่างๆอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ ตัว D2 ปึ๊บ แต่ว่าตัว D ธรรมดาจะบ่มีจอให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ สัญญาณเข้า controller เรียบร้อยครับ Input 1 2 3 4 Output 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ อันนี้ปกติออกจาก controller ปกตินะครับ ต่างๆ โอเค ตอนนี้เราสิ run ไฟไปที่ power amp นะครับ ปึ๊บ ไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว ไป ตอนนี้ครับไปที่ power amp นะครับ นี่ดอกไม้ตอนนี้ซับข้างนี้เหลือ 8 ใบนะครับ <laughs> ดอกมัน สไปเดอร์มันมีปัญหาครับ คือยังระยะชักระยะ X Max มันบ่เยอะนะครับ ตอนนี้คือสไปเดอร์มันเลยแตก ตอนนี้ก็ส่งซ่อมอยู่นะครับ แต่ว่าไว้บ่ขาดนะครับ ไว้ไม่ขาด โอ้ power มีแต่ขี้ฝุ่นนะครับ อันนี้เป็น power ตัวใหม่นะครับ power amp ตัวเล่นกี่ทุ่ม มื้อนี้ทั้งผู้เปรียบบ่รู้ว่าเพิ่นจะให้เล่นก่อนบ่ครับ เพราะว่าเป็นงานพระราชทานเพลิง บ่รู้ว่าหรือ 3 ทุ่มคือเก่า ผมก็บ่แน่ใจเวลาแสดงนะ นี่ซับ power sub เราได้ใช้อยู่ ปัญหาตัวนี้ก็มีปลั๊กมันหลวมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเช็ค ถ้าเปิดบ่ติดแสดงว่าปลั๊กหลวม นั่นเห็นบ่หลวมแท่นหนึ่ง เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน เดี๋ยวผมต้องเข้าไปด้านหลัง นี่เราต้องมาไล่เช็คระบบเองเนี่ย ปลั๊กมันมาจากบริษัทนี่ผมก็บอกเพิ่นอยู่ว่าปลั๊ก <laughs> มันบ่ค่อยดีมันหลวม นี่มันเป็นปลั๊กนี่ นี่ครับ ยามนั้นมันถอนออกไหมครับ มันถอนออก อันนี้บ่ค่อยแน่นนะครับ บางเทื่อมัน spark กันได้มันสิ มันนั่น ย้านมันช็อตไหมครับ เดี๋ยวผมเสียบ ถอดออกมายังล่ะฮึ เมื่อกี้มันหลวมๆออกซื่อๆ <laughs> เห็นแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยว แร็กนี้ให้กัน เหมือนมืดๆแน่นะครับ ปึ๊บ เสียบเรียบร้อยแล้ว อันนี้แร็กนี่เหลือสองแท่น ปั๊บ ติด ปึ๊บ ว่าแต่บ่แตกตับ <laughs> ปึ๊บ สิรัน อันนี้รันไฟเข้า ตามจริงตัวนี้ถ้ามีไฟ input โชว์น่าสิดีครับ บางเทื่อเพื่อนนี่ตอนหลุดมันสิมีบางเฟสจะเป็น 300 กว่าแล้ว อันนี้อันตราย อันตราย ปึ๊บ ไฟสีเขียวที่โชว์ขึ้นนี่มันเป็นไฟสัญญาณ input นะครับ กล้องมันคือมัวๆ เซตกล้องก่อน นี่ครับ สีเขียวขึ้นคือเป็นสัญญาณ input นะครับ บ่แม่น output ว่ามันได้โชว์ input ให้เราเบิ่งว่ามีสัญญาณเข้ามาบ่นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ผมบ่ได้ใส่แท่นหนึ่ง ปิดไว้ก่อน แต่เก่าสิเป็นหกแท่นนะครับ แท่นหนึ่งส่งไปเช็คนะครับ ปึ๊บ มา เห็นบ่ มีสัญญาณ อันนี้ส่ง output ไปตู้ลำโพง ก็สิมีเสียงออกนะครับ ปึ๊บ ดัง เราสิไล่เช็คทีละ channel จั่งซี้นะครับ เพื่อเช็คว่าตู้เราดังครบทุกใบบ่ โอเคครับ อันนี้ดังครบทั้งแปดใบ ข้างนี้เหลือแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 12 นิ้ว low นะครับ channel A นะครับ เราได้เช็คไปทีละเสียงนะครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้เป็น 12 นิ้ว mid high นะครับ channel B เราเล่นเป็นระบบสี่ทางนะครับ สี่ทางก็จะเป็น sub แล้วก็ mid low mid high แล้วก็ high นะครับ อันนี้ high จะเป็นสี่ channel นะครับ ปึ๊บ อันนี้คือดังครบแล้วครับ ดังครบผมก็แพนเสียงไปด้านโน้น เพื่อปิดเสียงด้านนี้ไว้ปึ๊บ เห็นบ่ สังเกต input สัญญาณ input บ่เข้าแล้ว ผมก็สิเร่ง ปึ๊บ เพื่อว่าที่บ่เปิดเสียงข้างนี้ไว้ เพื่อว่าบ่ให้เป็นยามฟังข้างพู้นมันจะได้ฟังได้ชัดเจนนะครับ ปึ๊บ ใช้มือเดียวอาจสิช้าแหน่ ปกติก็บ่ได้ถือโทรศัพท์มาไลฟ์นะครับ <laughs> สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับ ใกล้ฮอดแสนแล้วครับ คือพวก power ต่างๆ พวกคลิปผมรีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจั่งกดเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เรียบร้อยนะครับ นี่หน้าจอนี่มีหยังมันก็ได้โชว์เป็น โอ้ มันคือโฟกัสบ่ได้ ยามไลฟ์อันโฟกัสบ่ได้บ่ <laughs> เห็นโฟกัสบ่ได้ครับ โฟกัสบ่ได้มันเลยบ่เห็น เห็นบ่ บ่เห็นหยังเลย แต่กี้มันจะมีโชว์คำว่า normal status แล้วก็โชว์องศาของ power amp นะครับ บ่แม่นองศา แม่นครับ ความร้อนเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ต่างๆ มันมองบ่เห็น ไปข้างนี้เรียบร้อย เราได้ไปข้างพุ้นนะครับ <laughs> มันบ่โฟกัสให้ เนี่ยเป็นงานพระราชทานเพลิงนะครับ อันนี้ครับ ตู้ซับ ตู้ลำโพงนะครับ ของฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหน้าสิมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ จั่งติดตามนะครับ จั่งค่อยติดตาม ไป ก็ได้ย่างลัดไปจั่งซี้เลยครับ หน้าเวทีไปเลย คนก็กำลังเข้ามานะครับ อากาศเย็นสบายครับ แต่ปกติอยู่ในรถมีก็เย็นซุมื้อครับ <laughs> เอาเสื้อกันหนาวมาซุมื้อ มาแล้ว ถึงด้านนี้แล้ว ปึ๊บ ไฟ มืดๆ แน่นะครับ อาจจะมืดแน่ โอ้ มืดแน่ละ มืดเติบเลยแหละครับ ปึ๊บ นั่น บ่ติด เห็นบ่ ปลั๊กหลวมอีกแล้ว ปลั๊กหลวมก็ต้องเข้าไปด้านหลังอีก บัดนี้
โหลด test 1 2 3 โหลด โหลด test test
แท่นใดละหลวม
เช็ค 1 2 3 4 เช็ค
ปลั๊กหลวมแล้วแม่นฮ้าง <laughs> เฮ็ดอันแตกซะ ปลั๊กหลวมครับ เรียบร้อย ปึ๊บ เราสิมาไล่ที่ซับก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค
Test 1 2.
นั่นครับ สัญญาณมา ปึ๊บเอาไปไล่เช็คนะครับว่าดังทุก channel บ่ตู้ดังทุกใบบ่นะครับ ถ้าบ่ดังเนี่ยเราก็ต้องไปไล่เช็คอันนี้ดังครบนะครับ มาเช็คที่ Smith Low แบรนด์ที่ดีสัญชาติไทยครับผม อันนี้เป็น Low อันนี้ Mid High Mid High โอเค Mid High ครบทุก channel มา High ครบทุก channel ครับ อันนี้ดังครบแล้วดังครบผมก็สิมา ปิดเสียงไว้ก่อน อาจังอ่อน ปิดเสียงไว้ก่อน เอา มาทำไม ครับ ใจเกินร้อย ตอนนี้ใจเกินร้อย ใส่เป็น กลางแหลม Armature เบส Vortex นะครับ ใส่เครื่องเช่าครับตอนนี้ ใส่เครื่องเช่าของพี่เบียร์ล็อกบ่หอยคันนะครับ ใช้เป็นเครื่องเช่า พอดีของทางวงมันนี่แหละ ถ้ามีคนดูแลบ่อันนี้มันก็สิ ยากแหน่นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นของทางวงหมดนะครับ ผมมาดูแลระบบให้เพิ่นซื่อๆ บ่แม่นมาดูแลให้ซื่อๆ เพิ่นจ้างมาดูแลระบบ mix เสียงให้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับบ่ถึงเดือน พวก Power Amp กับดอกเบสนะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ ปึ๊บเนี่ยโอเคเรียบร้อย พอเรียบร้อยปึ๊บ มันจะเปิดเพลงขึ้นไป นะ บ่รู้เพลงถูกลิขสิทธิ์ซ้ำบ่นะครับ เนี่ย อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าเธอถือลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันสิตัด <laughs> นี่เปิดเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เรียบร้อย มอนิเตอร์พี่ลบเป็นคนเช็คนะครับ iPad คนละเครื่อง เนี่ยเรียบร้อยนะครับ การเปิดระบบของเรา เดี๋ยวไป mix อีกบ่ เดี๋ยวผมพาไป mix เนาะ เดี๋ยวไปมา mix อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาไป อันนี้ก็คือเรียบร้อยครับ เสียงดังครบเรียบร้อย เหลือแต่ sound check ดนตรีนะครับ นักดนตรีต้องใส่ไปอาบน้ำกินข้าว ครับ อันนี้ก็ไมค์ต่างๆ ก็จะมีไมค์ส่วนตัว ไมค์วง อันนี้หลักๆก็จะเป็นไมค์วงนะครับ ไมค์วง ปกติไมค์ก็ประมาณ20 21 22 ตัวนะครับ รวมพวก in-ear monitor นำ 2-3 ตัวนะครับ System Wireless ทั้งหมดน่าจะ20 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวต้อง <laughs> ถ้าการจัดการคลื่นบ่ดีนี่ก็เรียบร้อยคือกันครับ ถ้าบ่เล่นในตัวอำเภอเมืองแท้ๆก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ เดี๋ยวเราไปที่มิกเซอร์ ที่ mix นี่ครับ งานพระราชทานเพลิงนะครับ อันนี้อยู่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์นะบ่แม่นเพชรบุรีนะครับ มื้ออื่นก็อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ คุณพ่ออิหยังนี่ คุณพ่อสังบ่ เดี๋ยวพาไปชมที่ mix พวก mix ต่างๆผมมาถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ พวก mix พวก power amp ต่างๆนะครับ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปดูย้อนหลัง อยู่ในคลิปที่ลงไว้ในช่องเฮาได้นะครับ นี่ รถ mix รถ mix เรา อึ๊บ อึ๊บ ถึงแล้ว นี่ก็เป็น mix ตัวใหม่นะครับ ไรวาด PM3 ของเฮา ก็สิประมาณนี้ครับ ก็เปิดระบบอันนี้เรียบร้อย ถ้าเปิดเสียงขึ้นก็ดังเลยครับ นี่ ดังเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตู้ด้านในบ่ทันเปิด ปั๊บ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ เพชรลำเพลินหลักๆเช่าหรือใช้ของวง ตอนนี้เช่าอยู่นะครับ เช่าทีมงาน MK Studio เฮาเนี่ยครับ พวกของวงหมู่นี่ล่ะ มันบ่มีคนดูแลครับ ตัวนี้ก็ต้องเช่านะครับ ก็เช่า MK ก็มีทั้งชุด Vortex กับชุดไอ้ Major นะครับ แต่ว่าชุด Vortex หลักๆตอนนี้ประจำอยู่แสงทองฟินแลนด์นะครับ ประจำอยู่กับแพรวพราวแสงทองนะครับ นี่คือฟังตู้ด้านในก็ได้ นี่ตู้ด้านใน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อครับ ฝากกดติดตามเนี่ยให้มันฮอดแสนไวๆนะครับ ตอนนี้ก็ 80,000 น้อยๆแล้วครับ 80,000 น้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปต่างๆให้เบิ่งอีกว่าระบบต่างๆผมส่งไปจั่งใดแน่นะครับ ว่าส่งไปหา controller นี่ส่งไปจากปกติก็ได้ส่ง LR นะครับ ส่งสัญญาณ LR 2 เส้น ถ้าผมไปส่งไป 4 เส้นนะครับ ก็จะเป็นแยกตู้เบสต่างหาก LR ต่างหาก แล้วก็ตู้กลางแหลมต่างหากนะครับ สมมุติผมปิดตัวนี้ปุ๊บ อันนี้ผมบ่ทันตั้งชื่อ อันนี้ผมตั้งเป็นซับ L ซับ R ซับ L ซับ R แต่ตัวนี้เป็นกลางแหลม แต่บ่ทันได้ตั้งชื่อนะครับ นี่ผมเปิดขึ้นมันก็สิดังแต่ตู้เบส เห็นบ่ อันนี้คือดังแต่เสียงเบส เปิดนี่ขึ้นจั่งค่อยดังแต่กลางแหลม อันนี้ปิดเบส ดัง ต่างๆนะครับ ในการเซตระบบ แล้วก็เสียงเบสเราสามารถเลือกออกได้ว่า คือตอนนี้เสียงที่ออกตู้เบสเนี่ยผมเปิดไปแค่บ่จักกี่ชิ้นนะครับ คือมันสั่งเปิดเสียงไปตู้เบสได้เลยนะครับ พวกไมค์ต่างๆนี่ พวกไมค์เครื่องเป่า ไมค์ต่างๆ พวกชิ้นดนตรีอะ ที่บ่จำเป็นต้องออกตู้ซับนี่ ผมบ่ปล่อยออกไปเลยนะครับ ก็คือมันก็สิบ่ดังออกตู้ซับเลย มันเลือกได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีว่าเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจั่งติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ เอา อันนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามทาง TikTok TikTok ก็มีคลิปต่างๆลงนะครับ ก็ MK Studio กันชื่อช่องนะครับ ฝากเข้าไปติดตามเบิ่งแหน่ ก็สิมีคลิปถ่ายศิลปินนักร้องลงในระหว่างการมิกซ์นะครับ อยู่ใน TikTok นะครับ หรือทาง Facebook ก็โค้กมงคลสตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ ฝากเข้าไปติดตามให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมหลายๆครับ ขอบคุณครับ